เกมเริ่มแล้วครับ เปิดฉากมาก็ใช้บอลยาวก่อนเลยครับทางด้านของแก่นนคร เคลียร์ทิ้งไปบอลออกด้านข้างนะครับครึ่งละสามสิบห้านาทีนะครับ บอลตรงนี้ได้ยิงไกลมาก็ยังเบาแล้วครับ นนทบุรีวิทยาลัยครับให้สั้นๆแล้วพลิกมาเกือบจะห่างตัวแต่ยังเกี่ยวเล่นได้เลยครับ บอลไหลมาที่พุทธคุณ พุทธคุณกระชากขึ้นมาครับพุทธคุณพุทธคุณเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วอาวุสินชี้เป็นฟรีคิกเลยครับ ผู้สินให้สัญญาณ แล้วกดโอ้โหกะจะยิงเรียอะไรครับ ผู้สินให้สัญญาณครับ เปิดเข้ามาแล้วได้มงก็ เยอะยังไม่เข้ากรอบเลยครับ แล้วเปิดเข้ามาเลยครับ เอาตรงนี้มีจังหวะเหนียวกันล้มลงไปครับอู้ได้เป็นฟรีคิกเลยครับ แล้วปั่นมาโอ้โหชนคานครับ แล้วเคลียร์บอลสองเคลียร์ไม่ขาดยิงซ้ำยังดักแล้วสวนอีกทีหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบเลยครับ โอ้ ต้นเกมเนี่ยเป็นของนนทบุรีวิไลครับแต่ว่าหลังจากนั้นนี่ผ่านมาเกือบๆจะครึ่งทางครึ่งแรก แก่นนครเริ่มปวนเปลี่ยนเข้ามาได้แล้วโมงตรงนี้เอาปัดได้แล้วซ้ำโอ้ยังบล็อกไม่ได้แล้วบอลคุกคิกไปมา เคลียร์ทิ้งมาแล้ว สุดท้ายโดนสกัดทิ้งออกมาได้เลยครับโอ้โห เกือบไปครับ โอ้โหบอลเมื่อสักครู่นี่มัน หลายจังหวะเลยกันแล้วเปิดติดเลยครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับชีวาวิทย์ เปิดเข้ามาแล้วมงโอ้โห ไม่ตรงกรอบนะเอาบอลไม่ออกด้วยแล้วสุดท้ายออกไปแล้วเลยครับ เปิดเข้ามาเสาแรกเอามงออกมาได้ครับ บอลแถวสองย้ำออกซ้ายมาอีกทีหนึ่ง แล้วเปิดโค้งเข้ามาในกรอบไปโต้ได้มงแล้วเบาเกินไปเลยครับ ให้สัญญาณเลยครับแล้วเปิดเข้ามาโอ้โห บอลตกมา แล้วปั่นโค้งมาโอ้โหกลายเป็นโค้งออกไปแล้วครับ เราลุยมาได้ครับฝั่งของนนทบุรีวิทยาลัย จับมาแล้ว ทางขวาครับ ปาดกลับมาแล้วจะฟ้องว่าโดนมือผู้ตัดสิน ไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับ บอลตก มาเอาแล้วตวัดมาแล้วครับ บอลโรยโรยมาก็ต้องโขกทิ้งก่อนครับ โอ้เกือบไปครับเมื่อสักครู่นะทางร่มเกล้านะหมายเลขสิบที่กระดกมาแล้วตรงนี้ทะลุมาของแก่นนครได้แปมาโอ้โหเซฟได้แล้ว ต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับ บอล ตกมาแล้วอ้าวเก็บบอลได้เลยครับฝั่งของนนทบุรีวิทยาลัยครับ กระแทกเอาไว้ยังไปต่อฝากตรงกลาง แล้วพุทธคุณไหลต่อมาอนวัตหลุดมาแล้วยิงโอ้โหยังบล็อกไว้ได้ครับ โอ้ยังไม่เสียประตูเลยครับ โอ้โห แล้วจะได้สวนครับโอ้โหวางยาวทะลุขึ้นมาแล้วแล้ว ยังได้อยู่ ดึงจังหวะไปดึงจังหวะมาไม่ได้จบเลยครับทางธนพัฒน์ชัยนุแล้วล้ำหน้าไปด้วยเลยครับ ทุ่มมา เราบอลโอ้โหต้องจิ้มคืนหลังก่อน วางข้ามาสวยเลยครับตรงนี้ของธนพลเอาแล้วครับควบเข้ามาในกรอบเขตโทษธนพลโยกมาขวาตรงนี้กดเลยโอ้โห super save เลยครับของสุภชัยครับ โอ้จังหวะยิงของธนพล อยากจะทุ่มให้คุณานนท์เอาทุ่มมาก่อนครับอาชิรวัตรเอาเอาล้มลงไปเคลียร์ขึ้นมา อย่างเป็นบอลของแก่นนครครับตวัดขึ้นหน้ามาเลยครับก็ยังโดนหม่งไว้ได้ บอลสองย้ำมาอีกทีหนึ่งตรงนี้แต่ธงมาแล้วครับ ล้ำหน้าไปก่อนนะครับ ทุ่มมาครับอาชิรวิทย์ โอ้โหแล้วตรงนี้แต่หลบมาแล้วจิ้มมาโอ้โหยังบล็อกแล้วยิงอีกทีหนึ่งยังติดอยู่ครับ เคลียร์ทิ้งมาก่อน แล้วเกมโต้กลับแล้วครับโอ้โหขึ้นมาบ้างครับแก่นนครวิทยาลัยครับ แล้วทิ้งมาที่ว่างตรงนี้โฉบมาได้แล้วจิ้มมาเสาสองชาร์จหนึ่งศูนย์ครับ โอ้แก่นนครวิทยาลัยครับได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้หมายเลขสิบครับ ทางด้านของร่มเกล้า จันเรืองครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ที่แก่นนครขึ้นนำครับ ดูภาพช้าครับ โอ้เนี่ยจังหวะต้องชมเนี่ยจังหวะดีดให้ของธนพัฒน์แล้วแหละครับ แล้วดีดมานี่ใจกว้างเลยครับเลือกไม่ยิงครับกลายเป็นว่าจิ้มมาของคุณานนท์ครับ โอ้มาเข้าทางของร่มเกล้า มาดูนะครับ ฟรีคิกของ นนทบุรีวิทยาลัยครับอัครพล อัครพลครับซ้ายตรงนี้เปิดย้อยเข้ามายังโดนหม่งได้เลยครับ ออกหลังไปครับ เอาครับเตะมุม เปิดเข้ามาเสาแรกขึ้นหม่งได้แล้วจับได้จอจอจะตวัดยิงโอ้โห โดนไม่ดีครับ บอลชิงมงกันอยู่ครับ แล้ว แล้วบอลยกขึ้นมาแล้วหลุดมาอีกแล้วแล้วยิงลูกนี้บอลถึงมาโอ้โห คือจังหวะไม่ได้เลยครับทางด้านของธนพัฒน์ จับจังหวะใหม่ย้อนกลับมากับเป็นบอลของนนทบุรีวิทยาลัยเลยครับ จะเป็นฝ่ายได้สวนกลับขึ้นมาบ้างครับใช้บอลยาว แล้วแตะมาได้ครับ อนวัฒน์อนวัฒน์ดึงก่อนอนวัฒน์จะไปอีกทีนึงแต่ว่าก็โดนตามตื้อไว้ เอาแล้วหลุดมาได้แต่ล้ำหน้าไปแล้วครับโอ้โห เกมสนุกเลยเลยครับ ลวิทนนทบุรีวิทยาลัยเปิดเข้ามาเอาครับเก็บได้ครับอนวัฒน์แต่ก็ยังโดนจิ้มมาได้บอลสองยังเก็บได้ต่อแล้วตรงกลางลากมาแล้วจิ้มมาโอ้โหบอลไปติดขานิดเดียวครับแล้วจะซ้ำบอลคุกคิกอยู่เคลียร์ทิ้งเลยครับ กลับมาตั้งกันใหม่ ใช้บอลยาวเปิดข้ามมาแต่ว่าโอ้โหน้ำหนัก แล้วจะบังเอาบังไม่อยู่เลยครับ ขยันเลยครับตามไม่ได้แล้วปาดยกมาตรงนี้ยังโดนมงได้แล้วหน้ากรอบเขตโทษยิงด้วยซ้ายเลยยังติดบล็อกอยู่ฝั่งของแก่นนครต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับ เอาแล้วจะได้สวนด้วยครับ พยายามจะใช้บอลยาวขึ้นมาก็ แล้วมีเสียงนกหวีดมาเลยครับกลายเป็นทางฝั่งของแก่นนครครับที่ ได้ฟาวล์เลยครับ เตะมุมครับเปิดมาหูยลึกมานี่ต้องปาดก่อนครับสุภชัย เห็นไปแวบๆมานี่เหมือนจะทดสี่นาที บอล เคลียร์มา เป็นของนนทบุรีเอาแล้วไปเล่นยากครับโอ้โหกลายเป็นโดนล้วงบอลจากเท้าไปเลย แล้วขึ้นมาคุณานนท์คุณานนท์สองต่อหนึ่งโอ้โหยังหลบไม่ผ่านเอายังตามเล่นได้ครับขอย้อนกลับใหม่แล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษตรงนี้ตกมาจอจอเกี่ยวเล่นแล้ว แล้วโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ เลือกจะกระดกเองแล้วครับ บอลทุ่มมา อ่าครับต้องเปิดแล้วนะครับสุภเวศ โอ้โหดึงหลอกสวยครับสุภเวศ ตัวเล็กแต่ว่าเนี่ยหัวใจใหญ่ครับ อ่าเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษเอาหม่งบอลไม่ไปไหนแล้วบอลตกมาเราจะเตะสกัดตรงนี้แล้วโอ้โห บอลปลิ้นปลิ้นมาแล้วครับ กดดันครับตอนนี้เดี๋ยวผู้ปกครองทั้งสองทีมเป็นนั่งไม่ติดเลยครับแล้วเปิดมาชันแลบอีก แล้วจะปล่อยออกหลังไหมแล้วมงมา เอาจะเกี่ยวเล่นต่อนะครับเคลียร์ทิ้งก่อนแหละครับฝั่งของแก่นนคร โอ้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้โหเป็นแก่นนครวิทยาลัยครับที่เอาชนะนนทบุรีวิทยาลัยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตู โทนประตูเดียวในเกมนี้นะครับได้มาจากหมายเลขสิบนะครับร่มเกล้าจันเรืองครับคนทำประตูให้กับทีมนะครับโอ้แล้วก็ทำให้พวกเขา ทะลุผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับในฟุตบอลกรมพลศึกษาสิบสี่ปีประเภทขอนะครับ